คอมเมนต์สนั่นอาร์ต พศุตม์โพสต์ขำๆลั่นจดทะเบียนคำนี้บ้างได้ไหมเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอย่างมากกับเมนูปังชาที่ไม่มีใครไม่พูดถึงแม้กระทั่งดาราหนุ่มชื่อดังอาร์ต พศุตม์ บานแย้มที่รับบทเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบล่าสุดเจ้าตัวได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอท อาร์ต พศุตม์ เก้าแปด บอกว่าจดทะเบียนคำว่าหมูกรอบบ้างได้ไหมคิดอะไรอยู่ครับคนจด ห้าห้า ขำๆนะคลายเครียดพร้อมแคปชั่นระบุเพิ่มเติมว่าคิดอะไรอยู่ครับขำๆนะท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์เห็นคอมเมนต์ฮาสนั่นไอจีเลยทีเดียวโดยมีคอมเมนต์ดังนี้คนจดไม่เท่าไหร่คนให้จดเนี่ยคิดบ้างไหมต้องจดคุณชายหมูกรอบน่าจะยังไม่มีที่มาของคำว่าปังปีนาศจดคำว่าเจ้าเก่าบ้างได้ไหมพรุ่งนี้ผมจะไปจดกะเพราหมูจดเลยค่ะหมูกรอบเจ้าของหล่อเธอหยุดดิจะไปจดสูตรคุณย่าด้วยถ้าตั้งชื่อหมาว่าหมูกรอบต้องเปลี่ยนชื่อไหมครับกราบละพ่อสุดหล่อเดี๋ยวทัวร์จอดหน้าร้านกรอบพินาศขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ